ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยโหตอนนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญนะครับแล้วก็รัฐบาลก็ให้ความสำคัญอย่างมากเลยในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเมื่อวานนี้ครับคุณหมอ
ครับครับครับ
ยี่สิบแปด กันยายนท่านนายกแพทองธารแล้วก็ท่านรัฐมนตรีหลายต่อหลายท่านเลยลงพื้นที่ไปที่เชียงรายแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับเพื่อไปพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องบอกว่าลงไปแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยฮะท่านนายกก็ไปที่อำเภอแม่สายครับคุณคุณหมอครับพร้อมกับรัฐมนตรีหลายต่อหลายท่านเลย
ครับ ครับ ครับ
นะลงกันไปเนี่ยครับไปรับฟังสภาพปัญหาในปัจจุบันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ลงไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะไปท่านภูมิธรรมก็ลงไปนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
ฮะ อ่า ท่านรองนายกประเสริฐนะฮะจันทระรงทองผมเห็นอยู่หลังท่านนายกครับ
ฮะ ถูกต้องครับท่านสุริยะก็ไปนะฮะ
ครับท่านรองนายกทุกคนเลยครับ
มีท่านพิชัยท่านพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ไปนะครับหลังจากนั้นท่านก็ขึ้นรถบรรทุกทหารเนี่ยฮะขึ้นรถบรรทุกเข้าพื้นที่เพื่อเข้าไปสำรวจแล้วก็ประเมินสถานการณ์พร้อมกับติดตามการช่วยเหลือฟื้นฟูผลกระทบที่ได้รับที่พี่น้องประชาชนได้รับนะครับที่บ้านเกาะทรายแล้วก็บ้านผาจมตำบลแม่สายนะครับหลังจากนั้นก็ไปติดตามรับฟังเนี่ยฮะตามภาพเลยติดตามรับฟังปัญหาบริเวณที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับโดยนายกบอกอย่างนี้ครับคุณหมอครับว่า
ครับ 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 ครับ
วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ถนนใหญ่ ยี่สิบสี่ สายเนี่ยนะครับจะต้องเร่งกำจัดปัญหาดินโคลนให้แล้วเสร็จทั้งหมดเลย
ครับ
หนึ่งนะหนึ่งตุลาคมนี้ส่วนพื้นที่ของอำเภอแม่สายทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านนายกบอกว่าขอเวลา
ครับ
สี่สิบห้า วันคุณหมอ
ครับ
สี่สิบห้า วันจะต้องกลับมาสู่สภาพปกติให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับนี่นะก็ย้ำอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงเหลือเกินโดยเฉพาะอำเภอเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังประสบปัญหาอยู่หลังจากนั้นท่านนายกก็เดินเท้าเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไปที่พื้นที่บ้านเกาะทรายซอยหนึ่งแล้วก็ไปรับฟังแผนในการฟื้นฟูกำจัดดินโคลนนะครับโดยทางทหารเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้วห้าภารกิจด้วยกัน
ครับ ฮะฮะมีอะไรบ้างครับ
นะ ภารกิจแรกก็คือในการเปิดเส้นทางจราจรให้กับพี่น้องประชาชนให้สามารถที่จะเข้าบ้านได้ก่อนเลย
ครับ ครับ
นะบ้านไหนที่มีดินโคลนที่มันปิดทับอยู่เนี่ยนะครับเส้นทางต่างๆเนี่ยไปเคลียร์ให้พี่น้องเนี่ยสามารถเข้าบ้านได้อันนี้ดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบนะครับนอกจากนี้พี่น้องทหารยังเข้าไปฟื้นฟูบ้านของประชาชนนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถดำเนินการไปได้แล้วกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้ครับภารกิจที่สามก็คือเอา น้องๆนักเรียนช่างฝีมือทหารคุณหมอ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นน้องๆที่โอ้โหกำลังศึกษาแล้วก็ร่ำเรียนทางด้านของ ช่างฝีมือทหารโดยตรงเลยไปซ่อมพวกรถจักรยานยนต์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่าฮะฮะ ครับ ไฟฟ้าตู้เย็นพัดลมเป็นต้นนะฮะทุกอย่างนะฮะครับ
ต่างๆเนี่ย นะครับภารกิจที่สี่ให้ทางสารวัตรทหารร่วมกับตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปควบคุมการจราจรแล้วก็ดูแล ความปลอดภัยในช่วงยามวิกาลเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะตอนนี้ไฟอาจจะโดนตัดใช่ไหมคุณหมอก็เลยต้องไปช่วยกันดูและอันที่ห้าคือเรื่องของการรักษาพยาบาลนั่นเอง
ใช่ครับ ก็มีรัฐมนตรีช่วยเดชอิดเข้าเข้าไปด้วยนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปดูแลเพราะว่าหลังน้ำลดเนี่ยมันก็จะมีโรคระบาดเกิดขึ้นได้จาก
อืม อืม ใช่
สัตว์ที่ตายหรือว่าอะไรต่างๆคนเป็นความดันสูงคนที่ขาดยาอะไรโรคเรื้อรังนี่อาจจะเป็นอันตรายมากก็ในเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแล้วจะได้รับไปรักษาพยาบาลต่อไปโดยเฉพาะผู้สูงอายุติดเตียงทั้งหลายนะครับครับอันนี้
นี่ นี่ ครับ เออนี่นี่ก็เป็นน่าจะเป็นทางทีมหมอทหารนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเข้าไปวัดความดันคือตรวจกันถึงบ้านถึงที่เลยนะครับ
ครับ
ในระหว่างเดินทางเนี่ยคุณหมอครับก็ปรากฏว่า มีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของบ้านก็ได้เข้าไปสวมกอดท่านนายกด้วยนะ
ครับ
พร้อมกับอันนี้ภาพเนี้ยหลายคนคงจะได้เห็นตามสื่อโซเชียลแล้วก็ไปร้องไห้ด้วยนะครับเล่าถึงความยากลำบากให้ท่านนายกได้รับฟังนะครับนายกก็ ปลอบโยนนะพี่น้องประชาชนรวมถึงคุณยายด้วยนะครับแล้วก็มีคุณลุงเนี่ยเดินเข้ามาหาแล้วให้กำลังใจท่านนายกด้วยนะครับและอีกคนหนึ่งที่ที่ถือว่าประสบปัญหาเหมือนกันนะครับโค้ชเอกคุณหมอจำได้ไหม
ครับ โอ้หมูป่าหมูป่าฮะ
<laughs> โค้ชเอก
ทีม โค้ชของทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่นะฮะ
ใช่
ต้องการให้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ฟื้นฟูจิตใจเด็กเยาวชนนะครับในช่วงปิดภาคเรียนนี้เพื่อกระตุ้นเรื่องให้เยาวชนมีส่วนร่วมและมีรายได้เพิ่มเติมครับ
อืม อ่านี่ภารกิจของท่านนายกนะครับที่
ครับ แล้วก็ทางนอกจากนี้นายกก็ได้ไปที่วัดพรหมวิหารอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อไหว้ พระนะฮะแล้วก็มอบเงินให้กับผู้ที่เสียชีวิตสี่รายนะ
นี่นี่มาที่วัด
รายละสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็หัวหน้าครอบครัวอีกหนึ่งราย
ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยบ้านเสียหายห้าสิบครอบครัวเป็นเงินทั้งสิ้น สองจุดสี่ ล้านบาทนะฮะ
โอ้โห ครับ
ก็ก็ได้รับมอบเงินอีกผู้ที่ประสบอุทกภัยอีกสองร้อยยี่สิบสองครอบครัวเป็นเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับมอบชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมอบผ้าอ้อมสำหรับเด็กผู้ใหญ่
ครับ
ร้อยสองห่อเป็นต้นนะครับ
ครับและนี่ท่านนายกก็เข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะตำบลเวียงผางคำเขตหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าอาวาสวัดพรหมวิหารด้วยนะครับนี่คือท่านพระครูวิบูลย์ธรรมวิมล นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่จังหวัดเชียงรายหลังจากนั้นไปที่เชียงใหม่
หลังจากนั้น ก็ไปที่เชียงใหม่ไปดูแม่น้ำปิงนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างก็พบว่าน้ำปิงเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นนะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะลดลงแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตามมากับน้ำก็คือเราเรื่องดูแลเรื่องจิตใจนะท่านนายกได้บอกว่าเราจะต้องช่วยการดูแลจิตใจแล้วต้องสร้างระบบโมเดลการจัดการน้ำทั้งประเทศรวมทั้งช่วยเหลือเยียวยาต่อไปด้วยนะครับ
ครับ ดีขึ้นนะ ใช่ครับนี่ก็
แล้วก็เดินต่อไปที่เดินทางต่อไปที่ตำบลหนองหอยนะฮะ
ฮะ
ไปที่วัดเมืองศาสตร์หลวงนะฮะก็ไปมอบถุงยางชีพพบปะประชาชนพบประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบทั้งหลายนะครับแล้วก็มอบเงิน ให้กับผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาทจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะฮะเป็นเป็นตัวอย่างไปในวันนั้นด้วยครับ
ใช่ครับ ครับหลังจากนั้นนะครับท่านนายกก็ไปพูดคุยกับผู้สูงอายุ ซึ่งก็ได้อวยพรนะเหล่าผู้สูงอายุก็ได้อวยพรให้กับนายกว่าขอให้ทางคณะเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับท่านนายกก็เลยบอกว่าโอเคแหละพรทั้งหมดนี้ขอให้กลับคืนไปอย่างทุกทุกท่านเลยเนี่ยนะร้อยเท่าพันเท่าเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ครับใช่ครับ นะ
นะและที่สำคัญคือภารกิจของทาง
กระทรวงสาธารณสุขครับ
สาธารณสุข
ครับก็คุณหมอวีรวุฒินะฮะซึ่งจะเป็นรองปลัดหนึ่งตุลานี่นะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เดินทางมาด้วยแล้วก็ได้ได้กล่าวถึงเรื่องว่าเรื่องต่างๆที่เราจะต้องดูแลด้านสุขภาพก็คือเรื่องของโรคทั้งหลายนะฮะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการระบาดของโรคปอดติดเชื้อโรคทางด้านทางเดินหายใจนะฮะแล้วก็มีตาแดงมีอะไรหลายอย่างเนี่ยน้ำกัดเท้านะซึมเศร้าทุกภาพจิตเสี่ยงฆ่าตัวตายจำนวนหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านใดมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กรุณาเข้าไปพบแพทย์ไปยังหน่วยปฐมภูมิที่ใกล้บ้านนะฮะเพื่อจะได้ดูแลให้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนต่อไปครับ
ครับ ใช่แล้วนะครับซึ่งคาดการณ์สถานการณ์ในระยะต่อไปเนี่ยพบว่าพื้นที่ที่มันเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งในเก้าจังหวัดเนี่ยนะฮะก็มีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางตากแพร่สุโขทัยสกลนครนะครับร้อยเอ็ดยโสธรส่วนพื้นที่อีกอันหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือเรื่องของดินถล่มคุณหมอ
ครับใช่
ดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะโดยเฉพาะช่วงพรุ่งเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็คือที่เชียงรายที่อำเภอแม่ออนอำเภอดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็ที่ทางใต้ก็มีก็คือที่ยะลานะครับอำเภอทานโตก็เลยได้มีการกำชับให้เฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขเพื่อดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ป่วยรวมถึงกลุ่มเปราะบางในแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนภาคใต้ตอนนี้เนี่ยภาพรวมก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะคลี่คลายแล้วนะครับอันนี้
ครับ ครับครับ
ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยท่านนายกก็ลงไปในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ
ครับ